ตลาดรถยนต์อเนกประสงค์ พี พี วี ยังคงมีเสียงตอบรับจากลูกค้าชาวไทยดีเช่นเคยนะครับ โดยเบอร์หนึ่งอย่าง Toyota Fortuner มียอดขายในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง เกือบ สามพัน คัน ซึ่งถ้าเอายอดขายของทุกค่ายรวมกัน ยังไม่เท่ายอดของ Fortuner เลยนะครับ โดยเดือนดังกล่าว กลุ่มนี้มียอดขายรวม ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า คัน เทียบเดือนเดียวกันในปีก่อน เพิ่มขึ้น สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ แต่ละค่ายจะมีตัวเลขดังนี้ครับยอดขาย พี พี วี เดือนกุมภาพันธ์ในเมืองไทย มาเริ่มจากอันดับ ห้า คือ Nissan Terra หกสิบสาม คัน ซึ่งเดือนเดียวกันในปีที่แล้ว ขายได้เพียง หก คันเท่านั้น ทำให้มีการเติบโตขึ้น เก้าร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่งในตลาด หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันดับ สี่ ได้แก่ Ford Everest สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คัน ลดลงจากปีที่แล้ว สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แชร์ส่วนแบ่งในตลาด หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์อันดับ สาม เป็นทางด้าน Mitsubishi Pajero Sport หกร้อยเก้าสิบเจ็ด คัน เติบโตขึ้นจากปีก่อน สามสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ มีส่วนแบ่งในตลาด สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ อันดับ สอง คือ Isuzu Mu X หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเก้า คัน ลดลงจากปีที่แล้ว สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนแบ่งในตลาด ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และอันดับหนึ่งคือ Toyota Fortuner สองพันเก้าร้อยสิบห้า คันหากนำยอดขายทุกค่ายมารวมกัน จะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสิบ คันเท่านั้น โดย Toyota Fortuner มีการเติบโตจากปีก่อน ห้าสิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ และจากตัวเลขยอดขาย ส่งผลให้มีสัดส่วนในตลาดเกินครึ่งนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนยอดขายสะสมตลอดปีจะมีดังนี้